ในสถานการณ์ปัจจุบันทางสังคม การใช้ชีวิตบุคคลทั่วไปในการทำงาน ในการดำรงชีวิตในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง การแข่งขันสูง หลายครอบครัวต้องต่อสู้ดิ้นรนยังประสบปัญหามากมาย ซึ่งถ้าหากเป็นคนพิการกลุ่มเปราะบางกลุ่มต่างๆแล้วนั้น การใช้ชีวิตยิ่งยากขึ้น ในส่วนของคนพิการ เด็ก เยาวชน ผู้สูงวัย และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม อีกทั้งผู้ดูแลคนพิการ ผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้วยแล้ว การใช้ชีวิตในการประกอบอาชีพ การดำรงชีวิตของครอบครัวกลุ่มเปราะบางต่างๆเหล่านี้ การใช้ชีวิตของเขายิ่งลำบากมากขึ้นไปหลายเท่า สมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี ประวัติการจัดตั้งสมาคม เดิมชื่อ ชมรมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันได้จัดตั้งเป็นสมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี ขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับการรับรองการจัดตั้งจากนายทะเบียนสมาคมจังหวัดชลบุรี ทะเบียนเลขที่ ชบ หนึ่งทับสองห้าหกหก โดยมีนายภูชิต พิทักษ์กร เป็นนายกสมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี สมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ประสานงานและการดำเนินงานช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มคนพิการต่างๆ ให้ได้รับการส่งเสริมด้านอาชีพ การสังคมและแรงงาน แก่คนพิการทุกประเภท ซึ่งการดำเนินงานโครงการต่างๆ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี ดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการให้บริการแก่คนพิการทุกประเภท สอง ส่งเสริมฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้านการอาชีพ การศึกษา การสังคม สุขภาพจิตและแรงงานแก่คนพิการทุกประเภท สาม ส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน จัดหางาน ฝึกอบรม และกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อคนพิการทุกประเภท สี่ พิทักษ์สิทธิของคนพิการทุกประเภทที่พึงได้รับตามกฎหมาย เพื่อประโยชน์โดยรวมต่อคุณภาพชีวิตคนพิการทุกประเภท ห้า ร่วมมือและประสานงานหน่วยงานภาครัฐ และองค์การสาธารณประโยชน์ ด้านคนพิการทั้งในประเทศและต่างประเทศ หก สนับสนุนและส่งเสริมอาชีพ จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล และสลากรูปแบบอื่นๆ ที่รัฐกำหนด เจ็ด เพื่อดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลเพื่อการกุศล และองค์กรสาธารณประโยชน์ วิสัยทัศน์ อยู่อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ทำความดีให้สังคม เพื่อแทนคุณแผ่นดิน พันธกิจส่งเสริมสนับสนุนตามความเหมาะสม เพื่อให้คนพิการมีอาชีพ พัฒนาตนเองออกสู่สังคม ให้มีสุขภาพกายและจิตใจที่ดี เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวและสังคมได้อย่างยั่งยืน นโยบายดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องต่างๆของคนพิการที่รับทราบ เช่น หาอาชีพให้คนพิการมีรายได้ หรือด้านการขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งของจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันในเบื้องต้น เป้าหมาย คนพิการทางการเคลื่อนไหวและคนพิการประเภทอื่นในจังหวัดชลบุรี กิจกรรมกับภาคีเครือข่าย เช่น มอบสิ่งของจำเป็นให้สมาชิกครอบครัวคนพิการจังหวัดชลบุรี สมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี สร้างงานสร้างอาชีพเสริมรายได้ ยินดีให้คำปรึกษาจัดหาและประสานงานการจ้างงานคนพิการทำงานตามพรบสามสิบสาม สามสิบห้า จัดทำและดูแลเรื่องเอกสาร ติดตามการทำโครงการและรายงานผลตลอดระยะเวลาที่ทำสัญญาไว้กับสถานประกอบการจนจบสัญญา สมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรีที่ตั้งเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสามสิบสาม หมู่ หก ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม สาม หก เจ็ด สอง เก้า และ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เฟซบุ๊ก สมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี และ เฟซบุ๊ก นาวาโทหญิงพิมพกาเทศนำ อาจารย์ภูชิตพิทักษ์กร